หนุ่มหน้ามนคนไคแหน่นะคะ นี่นี่นี่
ค่ะเมื่อผมเนี่ยจะมาแหย่ไข่มดแดงนะครับผม เอา จวด อ๋อหมดกัด
แย่ไปแล้ว
หนึ่งลัง
หนึ่งลังลังใหญ่สุดเลย
ตัวนี้ลังใหญ่มากกิ่งแก้วเป็นคนเจอเอง
หนูเป็นคนเจอ ลังใหญ่มาก พ่อระวังมด ด้วยนะ นั่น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 
โอ้โห
ต้นหล่นเยอะเลย
เลย นี่ไง
ซูมใกล้ๆ
มาดูมาดู ว้าว นี่ไงโอ้เยอะเลย เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย โอ้
มดกัดแล้วอะบันนี่ มด มดเตอร์
มดกัดครับมดกัด
หนูทำแบบซูมใกล้ๆ ซูมใกล้ พ่อ หาเหรอ เนี่ยตรงเนี้ยหนูเห็นมันหุ้มอยู่เนี่ย นี่ ตอนนั้นมันมีรังไข่มดแดงตรงเล็กๆตรงเนี้ย
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ค่ะ
พ่อมักลาท่านผู้ชม
ค่ะคลิปนี้เขาจะไปแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
หนูเป็นคนถ่ายให้